ดีอย่างเป็นทางการนะคะ จริงๆแล้ว ช่องเราอ่ะก็เปิดมานานมากแหละแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราไม่มีเวลาเลยในการทำแล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะแบบ เออมีแรงกลับมาทำเนาะแล้วก็ หลังจากที่เราลงคลิปไปหลายคลิปมันนานมากแล้วแล้วก็ถ้าใครเห็นอยู่ช่วงนี้เราจะลงคลิปเอ่อคู่จิ้นคู่หนึ่งของ บริษัทเอ่อของค่ายเออดูมันดิก็คือเราอะตามคู่ Max Nat อยู่ซึ่งเป็นคู่หนึ่งที่เอ่อเป็นนักแสดงจาก Cutie Pie The Series นิ่งนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะคะซึ่งจริงๆแล้วอะคู่นี้นะจะบอกว่าเพื่อนเราอะที่ทำ react ด้วยกันมา ตกเรานานมากตกเราจริงๆจังๆแต่ ด้วยแบบอะไรหลายๆอย่างอะตอนนั้นเราก็เลยยังไม่ได้ดูแล้วก็ปกติอะพอเราตามใครเราก็จะเก็บหมดใช่ไหมแต่ต้องขอบคุณช่วงนี้จริงๆที่งานมันเยอะมาก จนเราไม่มีเวลาดูทีนี้มันก็จะมี จริงๆคลิปนี้มันออกมานานแล้วแหละแต่ว่า เราเพิ่งมีเวลาดูแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะเป็นคลิปเอ่อ Q and A ของแม็กกับนัทเนาะ เดี๋ยวถ้าอะไรมันผิดพลาดหรือเสียงไม่ชัดก็เดี๋ยว ไปแก้ตัวคลิปหน้า นะคะ เริ่มเลย
สีขาวที่แบบบริสุทธิ์แต่ก็เหมือนจะไม่ครับ แต่เขาแบบอยู่ๆเขาก็แบบเข้ามาพูดแบบอะไรหวานๆใส่เราเนี่ยครับผมหรือว่า
จริงเหรอ
บางทีแบบว่าเขาเข้ามาเล่นอะไรกับเรา
จริงปะเนี่ย
เออ อืมอ้อนเหมือนแมวเวลาแมวอ้อนแมวเขาจะชอบแบบว่าซบนะ
เอ้ย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
แม็กครับ
นัทครับผม
ครับผมก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำคลิปพิเศษกันนะครับผม
ใช่ครับ
เนื่องด้วยเรามาออกงานต่างจังหวัด นะครับผมเราก็ได้มีโอกาสนอนด้วยกันอีกแล้วเย้ ดีใจไหม
ทำไมต้องโฟกัสตรงที่นอนด้วยกันนะครับ
ทำไมต้องดีใจอ่ะ
ครับก็ดูดิตรงเตียงนี้นะครับพี่เขา ก็อวดไม่ได้ไม่ได้ขิงนะครับแต่พูดความจริง <laughs> นะครับผม
ไม่ได้ขิง
ดีใจครับดีใจครับ
อ่าก็เลยคิดว่าทำอะไรกันดีนะครับผมพวกเราก็โพสต์ทวิตเตอร์กันว่า
น้องนัท ขาวมาก
เออเราอยากทำ Q and A นะแล้วก็หาคำถามจากแฟนๆครับจากทุกคนว่าเอออยากถามอะไรพวกเรานะครับผมแล้วเราก็คัดเลือกคำคำถามกันมาแล้วนะฮะแล้วเราก็จะมาตอบคำถามกันในวันนี้นะครับ
จะบอกว่าจริงๆเราเคยเจอคู่นี้แล้วแหละ
เดี๋ยว
ครับผมจากแฮชแท็กถามเถอะแม็กนัทอยากตอบนะครับเออลืมพูดไปว่าแฮชแท็กอะไร
อืม
พี่แม็กเขาหล่อมากเลยอะจริงตัวจริงเขาก็หล่อมาก แต่จริงๆเราโดนเบบีตก
ถ้าให้เป็นสัตว์หนึ่งวันได้นะครับแม็กอยากเป็นนกครับ
ว่าอะไรครับ
อยากเป็นนกครับเพราะว่าอยากแบบบิน
อ๋อ
บินขึ้นไปสูงๆอยู่ในแบบอยู่กลางอากาศแล้วก็สามารถไปไหนก็ได้อยากไปแวะตรงนี้ก็ได้ได้อยู่กับตัวเองอ่ะเพราะเวลาแบบเราอยู่กับ กับที่เคยไหมแบบเหมือนกับ feel แบบอยู่กับตัวเองอ่ะเราจะได้แบบคิดอะไรหรือว่าได้ปล่อยใจไปทำให้เหมือนกับได้พักผ่อนจิตใจด้วย
ส่วนนัทก็จะเลือกเป็นแมวแล้วกัน
อืม
ว่าแล้วทำไมฮะ
เพราะว่าเหมือนทุกคนก็จะเห็นว่าแบบ แมวเนี่ยเป็นแบบสัตว์ที่แบบขี้อ้อน
อ้อนมา
ครับ อะไรอย่างงี้
ก
เขาก็จะมีแบบ
จริงๆน้องเป็นคนน่ารักมากแล้วก็
มีความที่เป็นอารมณ์ที่แบบคล้ายๆเหมือนน้องแมวครับแบบ
ขี้อ้อนเนาะดูแล้วเหมือนเป็นคนขี้อ้อน
ถ้าสมมุติแบบว่าใครดีกับ
ตาแป๋วๆอะทุกคน
เราครับเราน้องแมวก็อยากจะเข้ามาเล่นด้วยอยากจะเข้ามาอ้อนอะไรอย่างงี้แต่ถ้าสมมติแบบมันก็จะมีบางอารมณ์ที่แบบว่าน้องแมวก็
ที่รำคาญ
จะขี้รำคาญบ้าง แต่ผมก็อยากลองเป็นแมวเพราะว่าอยากอยากรู้ว่า
อยากกระโดดในที่สูงเปล่า
ใช่อยากกระโดดในที่สูงนะครับผมแล้วก็อยากลองอ้อนเหมือนแมวดูครับเพราะว่าเวลาแบบนัดอ้อนคนอื่นเขาจะชอบบอกว่าเหมือนน้องแมวก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราเป็นแมวจริง
อ่า
จะเป็นยังไงนะครับ
อ่ะมีคำถามในคอมเมนต์ขึ้นมาครับบอกว่านัดลองเป็นแมวให้หน่อยอ้อนพี่แม็กดูหน่อยค่ะ
ใครใครโอ้
อ้อนเหมือนแมวเวลาแมวอ้อนแมวก็จะชอบแบบว่า
ครับ
นี่แมว
ยเบบ
อย่างนี้ต้องเกาคางนะครับ
ี
แมวจะชอบมากเวลาน้อง
อ๋อ ทั้งสองมีเวลาไปเที่ยว ร้านอาหาร ถ้าคิดไม่ตรง อืม
อ๋อน่าจะพี่แม็กว่าพี่แม็กก็จะเป็นคนเลือกว่า
ครับ
แล้วแบบตามนั้นก็เหมือน
อ่ะ
คือร้านเราเป็นคนที่แบบว่าแบบเห็นอะไรก็ได้อยู่แล้ว ก็คือ ก็จะอยากให้พี่แม็กเลือกมาก่อนเลยแล้วพอพี่แม็กมาแนะนำอะไรแล้วก็มาดูว่าแบบ
ครับ เหมือนจะเลือกมาสักเหมือนจะเลือกมาเหมือนเราก็กรองมาแล้วแบบประมาณสองที่แล้วก็จะมาถามว่าเออที่ไหนดีนะเพราะว่ามันก็น่าอยู่ทั้งสองที่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็อ่ะโอเคแล้วก็มาถามความเห็นว่าเอออยากได้แบบไหนอยากจะอยู่ที่ไหนอยากพักที่ไหนก็ที่นั่นเลย เพราะว่าเราจริงๆเราแม็กกับนัทก็เป็นคนที่พักง่ายๆนะที่ไหนก็ได้
ใช่ ใช่ครับผม
อะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของร้านอาหารเนี่ยหลังๆเนี่ยเรามี
อืม
วิธีแล้วก็คือเราก็จะปล่อยให้ฉุบกัน
อ่าใครชนะก็จะได้เลือกร้านอาหาร
อะไรอย่างเงี้ย ครับแล้วก็เข้าเลยนะแล้วก็คนอื่นห้ามปฏิเสธนะเพราะว่ามันตกลงกันแล้ว
วิธีสากลมากนะคะวิธีการเป่ายิงฉุบ
ใช่
มีรูปที่แอบถ่ายซึ่งกันและกันแบบไม่รู้ตัว ชอบรูปไหนมากที่สุด
พี่แม็กที่ถ่ายไว้คือวันนั้นนะครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับพี่ว่ามันน่าจะ
นี่รูปนี้ก็นะครับ
อ่านมาชอบ
ที่ ถ่ายเลย
วันนั้นที่พี่ทำพีเคกับแม็ก
อ๋อ
ใช่
ทำไมถึงชอบรูปนี้ครับ
ช้อปปี้หรือเปล่า
ก็รู้สึกว่า มุมข้างพี่เขาหล่อ ก็เลยแบบ ข้างหน้าก็ ข้างหน้าก็ดีแต่ชอบมุมข้างข้าง
นี่กลุ่มแฟนคลับเขาชอบเรียกว่าพี่แม็กหล่อมากและหล่อ
ข้างดู
ข้างๆคือ
มาก
ครับ มุมข้างๆเขาดูแบบหล่อคุ้มหล่อ
ครับก็น่าหล่อน่ารักนะโอเคเราเลิกหยอดกันได้แล้วเราจะมาตอบคำถามต่อโอเคของแม็กที่แม็กชอบนะแม็กจำได้เลยเป็นรูปที่วันนั้นแม็กไปนอนบ้านน้องใช่ไหมครับแล้วแม็กตื่นขึ้นมาประมาณเช้าๆเลยเหมือนกับตื่นขึ้นมาแล้วก็ชี้เอ๊ะทำไมนัทตื่นมาแล้วนัทไม่ได้อยู่ข้างๆ
แต่เรื่องนี้เขาเล่าบ่อยอยู่นะ
แบบ นัทไปนอนที่โซฟา ที่วันนั้นเหมือนทำงานมาเห็นคอมพิวเตอร์ยังเปิดอยู่เลย
อ่า
แล้วก็ทำงานที่โซฟาแล้วหลับท่าไหนรู้ไหมทุกคนหลับท่านี้ครับ
โถเอ็นด
นอนหลับท่าเนี้ย
แล้วอ้าปากเลย
ู
เนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยอ้าปาก
ถ้าผมเจอรูปนะเดี๋ยวผมจะมาโพสให้ทุกคนดู
ไม่
ท่านี้เลยครับคือเอามือเอามือเท้าตัวเองนั่งอยู่บนโซฟาหลับแม็กบอกแม็กบอกว่านะนะลงมานอนที่เตียงสิแม็กบอกเออแล้วก็หลับต่ออย่างเงี้ยครับบอกโอเคไม่ปลุกก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวปวดคอเดี๋ยวก็ลงมานอนที่เตียงเอง
ไม่เอา เหมือนเด็กอะเนาะ อืมแล้วลุงลุงไม่ช่วยน้องหน่อยเหรอทั้งสองคนมีวิธีรับมือยังไงเมื่อเจอปัญหาเวลาทำงานเพื่อเดินต่อไปได้เป็นคำถามที่ดีนะ
เรียกได้ว่าวิธีนี้เป็นเหมือนวิธีการที่แบบเราจะปฏิบัติกันทุกๆครั้งเลยครับผมหลังจากที่แบบเวลาเราไปออกงานด้วยกันเสร็จหรือว่าเวลาเราอยู่ในกองแบบเราถ่ายทำอะไรเสร็จแล้วเราก็จะแบบเหมือนมาคุยกันตลอดแล้วมานั่งแบบแชร์กันแบบแม่ก็จะถามว่าแบบเป็นไงบ้างวันนี้แบบโอเคไหมครับแบบรู้สึกแบบภูมิใจกับสิ่งที่แบบเราได้ทำออกไปหรือเปล่าหรือแบบมีตรงไหนที่แบบโอไม่โอเคหรืออะไรก็แบบให้มาพูดคุยกันตรงนั้นเลยจะได้แบบเคลียร์กันไปเลยหรือว่าแบบหาวิธีเพื่อที่จะแบบพัฒนาขึ้นไปอีกงานของพวกเราขึ้นไปอีกในแบบครั้งถัดๆไปครับผมเราก็จะแชร์กันตลอด
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับบางครั้งก่อนที่เราจะทำงานเหมือนออกอีเวนต์หรืออะไรที่คนเยอะๆเราก็จะแบบเหมือนกอดให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจกันนิดนึงแบบว่าแบบ
เพิ่มความมั่นใจให้กันและกันดีกว่าเพราะว่า
ใช่ครับ
กอดให้กำลังใจ
เราทำได้อยู่แล้วแต่ว่าเราแค่ตื่นเต้นแล้วก็ขาดความมั่นใจหรือว่าอาจจะบางครั้งอาจจะแบบไม่ได้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยทำให้เกิดความประหม่าอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ว่าซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละว่าน้องอะทำได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็จะแบบบอกว่าทำได้แน่นอนมั่นใจตัวเองซะแล้วก็อะไรที่สมมุติถ้าบางครั้งที่มันจะทำให้เกิดแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าไม่พอใจเราต้องตัดตรงนั้นทิ้งเลยแล้วก็เก็บไว้เลยครับเราห้ามพูดในขณะที่เราทำงานเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างมันมันแย่ลง
เดี๋ยวเราอาจจะแบบทำให้เสียความมั่นใจแล้วเรา
ก็เป็นวิธีการจัดการ
ใช่
งานไม่โฟลว์หรือ
ของ
ใช่ให้เราเรา
เปล่า
ผู้ใหญ่ดีค่ะ
ให้กำลังใจดีกว่า
เลือกใช้
เออคุยกัน
แล้วเหมือนแล้วเหมือนพอหลังจากงานเสร็จปุ๊บเราค่อยมาคุยกันว่าแบบตรงไหนที่แบบว่ามีปัญหาหรืออะไรเพื่อที่เราจะได้แบบ
ใช่ แล้ว ใช่ ใช่ ตรงไหนจะได้แก้
แก้ไข
เบบีดูโตมากเลย
ว่าเออตัวนี้ไม่โอเคนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะลืมไปเลย
ถ้าสองคนแทนตัวเองเป็นสีสีอะไรชมพูไหมชมพูฟ้าสีประจำด้อม
คือเคยเปรียบน้องนัทเป็นสีชมพูนะแล้ววันนั้นน่ะวันที่เราตอบน้องนัทเป็นสีชมพูอะแล้วเหมือนกับเราเราก็นั่งรถกับนัทมั้งนัทกับน้องนัทอะแล้วแล้วแล้วนัทก็คิดในใจคนเดียวนะว่าเออจริงๆแล้วเหมือนเหมือนถ้าจะให้ตอบอีกครั้งในคำถามเนี้ยนัทก็ตอบเป็นสีฟ้า
ใช่ไหม
อาจจะเพราะเหมือน
เพราะว่าเพราะเพราะว่าเหมือนมองนั้นแล้วมันรู้สึกสบายตา
ใช่ครับถ้าเปรียบพี่แม็กกับสีก็น่าจะเปรียบเป็นแบบสีขาวแล้วกันครับผมถึงแม้ว่าพี่แม็กจะไม่บริสุทธิ์ก็ตามนะครับผม
บริสุทธิ์ แต่ไม่เอาวอดก้านะ
เอาไม่ว่า <laughs> เปรียบพี่แม็กเป็นเหมือนสีขาวก็เพราะว่าพี่แม็กเขาเป็น
ครับ
เย้าแรงเหมือนกันนะลูก
คนที่แบบ อะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับผมแบบเป็นคนที่แบบว่าตามใจน้องนัททุกอย่างครับผมเป็นสีขาวที่แบบ
อบอุ่น
บริสุทธิ์แต่ก็จะไม่ครับแต่ก็บริสุทธิ์อยู่ดีเพราะว่าอะไรก็ได้ ใช่ครับแล้วก็พี่แม็กเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเปิดรับกับทุกๆสิ่งเปิดรับกับทุกๆอย่างครับผมแบบว่าสามารถเข้ากับทุกๆคนได้ง่ายๆสามารถแบบว่าเข้ากับทุกๆสถานการณ์ได้เลยครับ
มีเหตุการณ์ที่พี่แม็ก ดูทันน่ารักจังเลย ถึงขั้นเสียอาการ สำหรับเรานะ น่ารักตลอด
มันมีหลายมันมีหลายตอนนะแต่ว่า
<chuckles>
ที่ผมเคยเคยคิดกับตัวเองในในหัวจริงๆอะ คือตอนที่เราถ่ายนิ่งเฮียกันอะ
อ่า
ตอนที่ถ่ายนิ่งเฮียกันแล้วมันมีหลายฉากมากเลยที่แบบเหมือนคนเดียวมันน่ารักอะมันแบบมันมันเป็น feel แบบทำน่ารักอะทำหน้าแบบทำสายตาอ้อนวอนใส่เฮียอี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นฉากฉากที่ทำให้รู้สึกว่าเออแบบมันน่ารักว่ะมันแบบคิดในหัวว่าเออมันน่ารักจริงๆนะอะไรเงี้ยคือเอาคือไม่เคยตอบที่ไหนเพราะว่ายังไม่ได้ on แต่พอมันเพิ่ง on แล้วคือฉากสิบ อี พี สิบคือตอนที่น้องนัทร้องไห้แล้วบอกว่าเฮียอี้พูดว่างั้นเรามาเริ่มใหม่กันแล้วหลังจากนั้นนะที่นัทร้องไห้แล้วแบบครับแล้วพี่แม็กแล้วที่แม็ก
เราเราเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับพี่
แล้วที่อี้ถามว่าโอเคร้องไห้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออในหัวคือแบบเออนะมันแบบบอลเบะปากเบะแล้วมันน่ารักมากอ่ะจริงๆทุกคน
เอา ก็
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ
จริงๆฉากนี้ก็ ดี ถ้าใครยังไม่ดูแนะนำให้ไปดู พี่แม็กใจดีอบอุ่นจัง
มีเยอะนะครับแต่เอาเป็นแบบที่แบบทำให้เขินกัน
อ่า
เหมือนนัทอาจจะเขินพี่แม็กมากๆเวลาที่แบบพี่แม็กเขาแบบอยู่ๆเขาก็แบบเข้ามาพูดแบบอะไรหวานๆใส่เราครับหรือว่าบางทีแบบว่าเขาเข้ามาเล่นอะไรกับเรา
จริงปะเนี่ย อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ยอยากรู้
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
จริงเหรอ
มันมันมีบางจังหวะที่แบบว่าเอออันนี้แบบแบบเหมือนจังหวะบางจังหวะที่พี่แบบตั้งใจก็จะแบบไม่ได้เขินขนาดนั้นแต่บางจังหวะที่แบบอยู่ๆแบบพี่พูดขึ้นมาเอง
คือคือคือ อ่า
หรือแบบ อยากแย่นะหรืออยากหยอดนะอะไรเงี้ยแล้วแบบมันมาเองอ่ะ
พูดจริงปะเนี่ย
มันก็จะเขินจริงๆเขิน
จริงเหรอคือคือเห็นหลายรอบแล้วแต่ไม่คิดว่าแบบไม่คิดว่าคิดว่าแบบเหมือนกับเหมือนยิ้มแล้วก็เหมือนสายหน้าหันหน้าหนีเนี่ยอันนั้นคือเขินจริงเหรอ
นั่นคือตอนนั้นคือผมไม่รู้จะทำอะไร
โอเคครับโอเคทุกคนเรารู้แล้วว่านั่นคือ
แต่ว่ามันก็ มันก็เขินเพราะแบบ แต่ก่อนอาจจะไม่ค่อยเห็นพี่แม็กมาแบบหวานใส่เราเยอะเท่าไหร่เท่าไหร่ครับพอแบบ
อ๋อ
พอเจอพี่เขาหวานใส่เราเยอะๆแบบนี้มันก็บางทีมันก็ไม่ทันตั้งตัว
ถ้าเรียงไทม์ไลน์ก็คือถ้าใครดูต้องไปดูสัมภาษณ์ที่เขาไปรายการแฟนดอมของ
ก็เลย มีการเขินบ้าง มีมีเวลาด้วยครับที่แบบ
วิทยเอ่อสัมภาษณ์วิทยุอ่ะ
ที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยแม็กใจดีจังอบอุ่นจัง
เออเหมือนอันเขาจัดอันนี้ก่อน
ก็จะเป็นแบบหลายครั้งมากๆเลยครับผมคือพี่แม็กเขาจะเป็นคนที่แบบเวลาเห็นนัทแบบถือของอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับคือเขาก็จะแบบมาช่วยเรายกหรือแบบว่า
อืมยักคิว พอเลย
เวลามีเรากำลังนั่งทำอะไรอยู่แบบเครียดๆอยู่นะครับพี่แม็กก็จะถามตลอดแบบ แบบพี่ให้พี่ช่วยอะไรไหมแบบพี่ช่วยอะไรนัทได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ไม่เคยได้ช่วยนะถือไม่เคยได้ช่วยถือ
ไม่ ไม่
ไม่เป็นไรเนาะนะถือได้นะถือได้แต่เต็มไม้เต็มมือเลยนะ
ใช่คือ แต่คือ แต่คือนัทนัทคือนัทอะเป็นคนที่แบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่จะสอนให้แบบว่าให้ช่วยตัวเองตลอดให้ดูแลตัวเองตลอดแบบถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าแบบอย่าแบบอย่าอย่าใช้แรงอย่าใช้แรงคนอื่นเลยเพราะเหมือนแบบคนอื่นเขาก็ต้องมาเหนื่อยแทนเราครับซึ่งพอเวลาแบบแม่เขามาช่วยเราแบบนั้นมันก็เลยแบบมีความรู้สึกในหัวขึ้นมาแบบเฮ้ย
ไม่อยากยืมมือคนอื่นมา ครับ
ทำไมพี่แม็กเขาแบบใจดีจังอะไร เออ
เออแล้วรู้ไหมว่า moment แบบนั้นอะแม็กก็ทำให้แม็กคิดว่าเออนัทมันน่ารักจังวะแบบขนาดแบบถือของเต็มเลยบอกเฮ้ยช่วยเหอะมาช่วยไม่เป็นไรไหวนัทถือไหวอะไรอย่างเงี้ยแบบเออนัททำได้แบบเออมันก็แบบเออเข้าใจไหมต่างคนต่างแบบเออ
อะไรอย่างเงี้ย
มันใจฟูอ่ะ น่ารักอ่ะ มันน่ารักอ่ะนะมันน่ารักอ่ะ น้องเอ้
คุยกันก็คือ
ย
มีอะไรก็จะแบบไลน์คุยกันตลอดครับผมหรือแบบว่าเราก็จะมีแบบวิดีโอคอลกันบ้างนะครับ ว่าแบบตอนนี้อยู่ไหนแล้วแบบกำลังไปเที่ยวที่ไหนอยู่ครับผมแล้วก็เวลาแบบเห็นอะไรที่แบบน่าสนใจหรือว่าเห็นอะไรที่แบบนึกถึงพี่แม็กเห็นของอร่อยอร่อยน่ากินอย่างเงี้ยครับเราก็จะแท็กพี่แม็กไปครับผมเพื่อแบบให้เขารับรู้ว่าแบบว่าเรากำลังแบบนึกถึงเขาอยู่นะครับ
อ่า ตำนานนั้นยังคงอยู่
พอกลับมาก็คือไปไป
คือ
ถ้า
หา
ก็คือไปหาเลยครับ
คุณรู้แสดงว่า
ครับ
ผมตรวจ พี ซี อาร์ อยู่ด้วยยังไม่รู้แบบเป็นโควิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
แท็ก
คือวันนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะคือไม่ได้ไปไหนมาใช่ไหมแล้วตอนเย็นก็คือว่าง
ก็ ว่างพอดี
ว่างไม่มีอะไรทำเลยเราก็ถามนัทว่าเออนัททำอะไรอยู่นัทก็บอกว่าก็ไม่มีไม่มีอะไรทำเหมือนกัน
เลยถามอ๋ออยู่โรงแรมครับ
อยู่โรงแรม ที่อาสุวรรณภูมิ
ใช่ครับ
เพราะว่าต้องกักตัวหนึ่งวัน
แต่พระรามสองกับสุวรรณภูมิมันไม่ใกล้นะ
ก็เลยไปหาเลย มันแค่ปากซอยฮะแค่ปากซอย
โอ้โหแค่ปากซอย แต่จริงๆเขาไปแค่เห็นผ่านกระจกไกลๆ ก็ไป
ก็เป็น moment ที่แบบว่าเวลาที่พวกเราอะเหนื่อยหรือว่าเวลาเราทำงานหรือว่าเราได้นอนแค่แบบไม่กี่ชั่วโมงแบบเลิกงานดึกอะไรไม่ถึงกี่ชั่วโมงอะเราก็มาเจอกันอีกแล้วอะ
ข้างรักมาก
อ่าใช่ครับเลิกงานดึกแล้วมีงานต่อวันพรุ่งนี้แต่เช้าเลย
อะไรอย่างเงี้ยมัน ใช่ครับแล้วก็ moment ที่แบบว่าโอเคสู้ๆนะแบบประมาณว่าอันนี้ขำๆนิดนึงแบบประมาณว่าเฮ้ยมีงานเรื่องดีกว่าว่างวะนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ
อ่า เออ ดีกว่า เออ
มันพอเราแบบเออเราเปลี่ยนเป็นความคิดแบบจากความง่วงอะเปลี่ยนเป็นแบบว่าเฮ้ยวันนี้เรามาทำงานให้เต็มที่ดีกว่าเดี๋ยวเราก็ได้กลับไปพักแล้วอะมันก็เป็น moment ที่แบบเออ มันก็เหมือนกับเติมกำลังใจให้กันนะครับ ใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้เป็นหวานมากแต่มันก็เป็น moment จริงที่แบบว่าเออมันก็ทำให้เรารู้สึกเฮ้ยสู้ดิวะแบบแค่แค่แบบแป๊บเดียวเองอะนะ อะไรอย่างเงี้ย
เออมี moment ที่แบบว่าคือพี่แม็กอะเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเขาก็จะมีแบบประสบการณ์อยู่แล้วแบบอยู่บนโลกนี้มานานกว่านั้นแล้วก็แบบผ่านช่วงเรียนช่วงมหาลัยอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่แม็กก็คือจะคอยแบบว่าแนะนำนัทตลอดครับเวลาที่นัทมีแบบคำถามอะไรหรือแบบสงสัยอะไรที่แบบตัวเองไม่สามารถหาคำตอบได้ครับพี่แม็กก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบหาคำตอบให้กับเราได้เสมอคอยแนะนำช่วยเหลือเราได้ทุกอย่างครับ แล้วก็แบบคอย support เราด้วยในทุกๆเรื่องครับผมอย่างเช่นแบบตอนที่นัทแบบปล่อยเพลงคนเดียวนะครับพี่แม็กก็คือแบบแชร์ไปแบบแชร์ทั้ง
ถึง
story จีแชร์
ยังร้องไม่ถูกนะแต่ยังร้องใส่ story ให้
เออ
บ้านเด็ก
อยู่
แต่ก็แบบ
โนหนึ่ง
บ้านเด็ก
แชร์ไปทั้งที่แบบให้โลกได้รู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็แบบเป็น
มากคนเนี้ยจริง
moment ดีๆที่แบบรู้สึกว่าแบบการที่แบบมีพี่แม็กอยู่ข้างๆแบบนี้มันแบบมันดีกว่าเดิมจริงๆนะครับ
ๆคบกับพี่สตอรี่พี่เป็นของหนูมากคนนี้ ในอนาคตทั้งสองคนคิดว่าจะมาหาอะไรร่วมกันไหมอืม
มีแบบว่าไหนๆแบบว่านัทเคยคุยกับพี่แม็กอยู่ว่าแบบไหนๆเราก็แบบต้องมาแบบทำงานด้วยกันแล้วแบบว่าร่วมใช้ชีวิตในการทำงานร่วมกันนะครับก็
ครับ
ร่วมใช้ชีวิตชอบคำนี้นะ
ก็เลยแบบเคยแบบมีความคิดแบบคุยกันว่าแบบเฮ้ยเราแบบทำธุรกิจด้วยกันไหมหรืออะไรดีไหมครับใช่ครับก็มีแบบคุย
cosmetic cosmetic เบา
อืม
ไปเรื่องแบบ cosmetic เบาๆแล้วก็มีเรื่องของการแบบทำเสื้อผ้าอย่างนี้ด้วยครับ
ๆที่คิดไว้อะนะใช่ คือที่คิดไว้เบาๆนะก็แบบทำเสื้อผ้าแบบเหมือนกับไดโนเสาร์กับคนนมหรือว่าอะไรแบบ
อันนั้นก็อันนั้นจะเป็นแบบ
อะไรอันเราลองคิดดูกำลังคิดกันอยู่
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วก็มีมีความคิดอย่างอื่นด้วยว่าแบบอยากจะทำ
แล้วก็ ความคิดในหัวอีก เหมือนกับเป็นตัวเป็นตัวแบบเหมือนเหมือนแบรนด์แบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนั้นก็เป็นแบรนด์ที่มีความน่ารักแล้วก็อยากจะทำเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แบบยูนิเซ็กซ์นะครับผมที่แบบ
ใช่ใช่
สามารถแบบว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเพราะว่าอย่างตัวนัทเองครับนัทก็เป็นคนที่เหมือนแบบสามารถใส่ได้ทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายแล้วครับแต่แบบว่าคงความแบบสดใสแบบมีสีสันสดใส colorful มีความเป็นตัวแล้วก็ใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปในแบรนด์
ใช่ มีความเป็นตัวเราลงไปในนั้น ใช่ cosmetic นิดนึงแบบว่าน้องนัทเนี่ยคือน้องนัทบอกตรงนัทเป็นคนที่แบบหน้าใสมากแล้วก็แบบเหมือนแบบ
ผมก็น่าใสนะครับ
ใช่
เอ๊ะอะไรครับเนี่ย
แล้วก็ไม่เท่าก็ไม่เท่าอ่ะก็ไม่เท่านะเพราะว่าเหมือนความเป็น baby อะ แล้วก็เลยอยากจะคิดว่าเออเป็นแบบมาสก์หน้าจะคิดว่าจะทำมาสก์หน้ากับมาสก์ใต้ตา
มาสหน้ากับมาใต้ตาด้วยเพราะว่าพวกเราเป็นคนที่
มาสก์ปากอะไรอย่างเงี้ยนะกำลังคิดอยู่
แบบว่า ใช่ครับ
ทั้งสองคนมีอะไรอยากขอโทษหรืออยากขอบคุณอีกฝ่ายไหม อืม
มันเป็นคำถามที่ เหมือนกับทุกทุกเวลาที่เราเวิร์กช็อปหรือถ่ายอะไรเสร็จทุกครั้งนะมันหลายๆครั้งเลยแล้วก็
เราเรียน acting ใช่
ทำให้เราอะไร
ทางผู้กำกับไก่เขาก็จะแบบก็เหมือนกับให้นักแสดงทุกคนนั่งเป็นวงกลมอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบจะบอกว่า
อะไรอย่างเงี้ยคิดอะไรมา
ให้เลือกขอโทษกับขอบคุณอีกฝ่ายได้หนึ่งอย่างครับจะขอบจะขอบคุณหรือขอโทษใครก็ได้ครับแล้วก็วนๆกันไป
ใช่ ครับแต่ว่าก็ก็ดีแล้วที่ทำให้รู้สึกว่าเออครั้งนี้ก็ได้คุยก็มีอะไรคุย
ใช่ซึ่งครั้งอื่นอาจจะเป็นแบบการขอโทษกับการขอบคุณคนอื่นจะไม่ได้เป็นแบบ กับพี่แม็กซ์โดยตรงแต่วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา
อ่า ครับ ขอบคุณก่อนแล้วกัน ขอโทษก่อนดีกว่าขอโทษน้องขอโทษน้องในบางครั้งที่ที่แม็กรู้สึกว่าบางครั้งแม็กก็ใช้ความโตหรือว่าใช้ความที่แบบเออเป็นผู้ใหญ่กว่าเอาแต่ใจบ้างบังคับให้น้องทำตามโดยที่น้องไม่ได้เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเชื่อเหอะว่าทำไปก่อนมันไม่มีเวลามาอธิบายหรืออะไรเงี้ยอาจจะทำให้นายรู้สึกว่าบางทีจำใจที่ต้องทำหรืออะไรเงี้ยที่ที่ทำแบบนั้นไปก็มันมีความจำเป็นหรือว่า
เอาอะไรก็เอาอะไรก่อน
อืม
ไม่มีเวลาที่จะแบบ
เข้าใจนะ
เวลามันอาจจะเร่งรีบหรืออะไรเงี้ย
ความเป็นผู้ใหญ่อะบางทีมันเห็นแล้วอะ
ถ้าจำไม่ผิดนะมันก็แบบก็เลยทำให้พี่ต้องแบบเฮ้ยนัดทำก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะทำให้นัทหงุดหงิดบ้างอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วย
ส่วนนั้นก็อยากจะขอโทษพี่แม็กซ์ครับเพราะว่าแบบคือแบบบางทีนัทก็จะมีความความดื้อซึ่งแบบในบางครั้งนัทก็อาจจะแบบไม่ฟังพี่แม็กซ์บ้างเวลาที่แบบพี่แม็กซ์ตั้งใจจะแบบแนะนำอะไรหรือแบบบอกให้ท อะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ฟังบ้างครับ ก็เลยอยากจะขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็อยากจะขอโทษด้วยเพราะว่าแบบบางทีเราอาจจะมีการทำตัวไม่น่ารักกับพี่แม็กไปบ้างด้วยเพราะด้วยความที่แบบนัดกับพี่แม็กก็คือแบบทำงานมาด้วยกันมากๆแล้วก็แบบสนิทกันมากๆมันเลยแบบบางทีมันเลยอาจจะแบบว่ามีการแบบเล่นแบบเล่นหรือแบบทำอะไรที่แบบแบบ
ต้องมีบ้าง
มันจะดูไม่น่ารัก อาจจะแบบเป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้แบบพี่แม็กอาจจะน้อยใจบ้างรู้สึกไม่ดีบ้างครับก็อยากจะขอโทษ
ได้ครับไม่เป็นไรครับจริงๆมันเป็นความสัมพันธ์หรือการทำงานอยู่ด้วยกันนานๆมัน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 มีอยู่แล้วฮะมัน คุยกันให้มันเคลียร์จบทุกอย่างมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็ขอบคุณน้องนัทนะครับที่เป็นเบบีนัทครับ วันนี้นะฮะแค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้ย
ครับ
เออ
จิ้งจกทักเลย
อยากจะขอบคุณพี่แม็กครับอยากจะขอบคุณพี่แม็ก อยากจะขอบคุณพี่แม็กที่แบบเป็นคอยแบบอยู่ข้างๆนัทเสมอครับผมแบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับนัทเสมอแล้วก็แบบคอยแบบคอยดูแลนัทแบบมีอะไรก็ช่วยแนะนำนัทตลอดแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่แม็กที่แบบว่าเป็นพี่ที่น่ารักกับน้องนัทมาเสมอครับ
คืนนี้ก็ได้อยู่ข้างๆกันแล้วเนี่ย โอเคโอเค โอเค
อ้า
ก็ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ คิวแอนด์
เออแล้วลูกเขินม้วนเลย
เอนะฮะเผื่อถ้าโอกาสหน้ามีก็ ก็เดี๋ยวจะมาทำกันใหม่นะฮะก็ยังไงก็เดี๋ยวว่ากัน นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ support ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเราแล้วกันแม็กนัทนะครับผมเราก็ไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
ใช่ ได้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างๆพวกเราเสมอนะครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าคอยแบบคอยอยู่
ครับ support กันไป
ดูแลพวกเรากันไปเรื่อยๆคอย support กันกับพวกเราไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเพราะว่าพวกเราแม็กนัทก็รักทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็ ดีใจที่มีทุกคนอยู่ข้างๆ
ใช่ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับ
ครับคุณนายครับบ๊ายบา
Good night ครับ
ย
ไปนอนกันเถอะ
โอ้ย เจ้าแมวน้อยอืม อ่ะ จบไปแล้วอะชอบชอบท้ายคลิปนะแล้วก็คำถามที่เลือกมาก็โอเคเป็นคำถามที่ถือว่า ก็เป็นคำถามที่ดีแล้วก็น้องนัทน่ารักมากอะน้องนัทเป็นคนที่ใส่ใส่อะไรแบบสว่างขาวพี่แม็กก็คือ daddy มากเลยอะแล้วก็อบอุ่นเท่าที่ฟังอะทั้งคู่เขา ก็ support กันมาโดยตลอดแล้วก็มีความแบบ น่ารักโดยธรรมชาติอาจจะเป็น ไม่รู้นะว่านี่อะเขา อาจจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วอย่างที่เขาบอกแล้วก็ความสัมพันธ์นี้แม่งโคตรอ่าขอโทษความสัมพันธ์นี้มันสวยงามมากจริงๆแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะที่เขาบอกว่ามันฟังแล้วบางจุดที่เขาบอกว่า เออมันถ้ามันเหนื่อยหรืออะไรที่งานเยอะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับไปนอนแล้วกลับมาใหม่ดีแล้วที่มีงานคำนี้มันก็ รู้สึก จึกเหมือนกันนะแบบว่า ถ้าที่เขาพูดว่าแบบถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีงานอะแล้วแบบวันนี้เขาดีแล้วที่เขาแบบมีความสุขกับการที่เขาได้ทำงาน เชื่อเหอะว่านี่ถ้าเขามีโอกาสรู้หรือได้ยินหรือว่าเรามองในมุมของแฟนคลับ แฟนคลับคนหนึ่งอะที่จะ support ศิลปินเพราะเราก็หวังว่าเราไม่อยากให้เขาอะจะหายไปจากสายตาเรา แบบ คุณคือ รอยยิ้มของเรา การที่เราได้ดูคุณ การที่เราได้มองคุณไม่ว่าจะเป็นด้อมไหนหรือไม่ว่าจะเป็นเชื่อเหอะว่าแบบอันนี้ขอพูดเพราะว่าเคยคุยกับพี่คนหนึ่งเขาเคยถามว่า เอ่อมา มันมีอ่ามันมีประโยชน์อะไรเหรอที่เราไปสนับสนุนศิลปินคนนั้นคนนี้ซื้อของที่เขาอย่างนั้นอย่างนี้หรือพยายามให้เขาออกสื่อ นี่มองในมุมของถ้าสมมติเราตามเขา ถ้าเราเห็นเขาในสื่อหรือว่าเห็นว่าเขาไปออกงานเรายังมีโอกาสได้เห็นเขาแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเขาไม่มีงานไม่มีโอกาสหรือเขาแบบไม่ได้มาออกอีเวนต์หรือไม่มีผลงานเขาก็อาจจะหายไปสิ่งเดียวที่เราติดตามเขาได้คือสื่อแล้วก็ดีใจมากๆที่เขาบอกว่าเออเขาจะมีเอ่อธุรกิจร่วมกันหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ แต่นี่อยากแนะนำว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ มีความธรรมชาติสูงมากแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเขามีความแบบธรรมชาติในการพูดนู่นนี่นั่นตบมุกแล้วก็ดูไม่ได้น่าเบื่อนะเขามีโอเคอ่ะเขามีการพูดที่ดีก็เลยรู้สึกว่าถ้าสองคนนี้เออทำเป็นช่อง YouTube ไปเลยลงสาย YouTube ไปเลยก็ดีเหมือนกันเอาล่ะค่ะก็ react อ่า Q and A ของ Max Nat ในในวันนี้นะก็ พูดไปเยอะแหละไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ อาจจะ react มากไม่ค่อยเยอะเพราะว่าโดยส่วนตัวคลิปนี้เรายังไม่ดูจริงๆแต่ว่ามันก็หลบ spoil มาเยอะเหมือนกันเพราะว่าเอ่อ ถ้าเราอยู่ในดอมอะเนาะเราก็จะเห็นเห็นนะเนาะผ่านแท็กเราก็เห็นบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ยากนิดนึงนะ สำหรับ จบไปแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วถ้าวันไหนว่างหรือมีอะไรก็จะมาลอง react ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ฝาก คู่ แม็กนัท ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของใครที่ยังไม่รู้หรือใครที่เป็นฮาร์ดดิสก์อยู่แล้วของแม็กนัทก็ support คู่นี้ไปเรื่อยๆไปด้วยกันนะคะแล้วก็ มีอะไรก็มาอัปเดตมาคุยกันได้ หรืออยากให้ ทำอะไรก็บอกกันมาได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย